สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเลือก band ครับหรือ bandwidth นะครับตัวนี้ของ Moto จี ที สิบ นะครับตัวนี้นะครับ Moto จี ที สิบ รองรับ สอง พี ดี ที นะครับ พี ดี ที เอ พี ดี ที บี นะครับตัวนี้อ่ะแล้วก็รองรับชาร์จ ยู เอส บี นะครับ การเลือก bandwidth นะครับอ่ามันก็จะมีอยู่ สอง แบบนะก็คือ narrow และก็คือ wide นะครับ narrow ก็คือมันแบบรองรับแบบรัศมีแบบแคบๆอะไรประมาณนี้นะครับ กับ wide ก็คือแบบกว้างนะครับแบบ wide นะครับ มันสังเกตมันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยครับตัว N นี่ครับเห็นไหม N ก็คือ narrow นะครับตัวนี้ก็คือรัศมีแบบแคบๆผมปรับฟังดูตัวนี้แล้วนะครับตัว N นี่ครับรู้สึกว่าภาคเสียงมันยังไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ว่าถ้าปรับเป็นอ่า wide นะครับแบบตัวล่างนี้ W อย่างนี้นะครับอ่ามันจะเสียงมันจะชัดจะคมกว่านะครับอ่ะนะครับอ่าลองไปฟังดูนะครับอ่าถ้าเราจะปรับให้ทำแบบนี้นะครับ กดเมนูครับเมนูครับปุ๊บอ่ามาเมนูที่ สี่ เมนูนี้ bandwidth นี่ครับ band set เนี่ยครับเสร็จแล้วให้กดโอเคครับอ่ากดเมนูครับยืนยันครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับมันให้เลือกตอนนี้ตัวบนเมื่อกี้เนี่ยมันเป็น narrow นะครับตัว N นะครับทีนี้ให้ปรับเป็น wide ก็คือกว้างๆนะครับ กดลูกศรลงครับแบบนี้ฮะ wide นะครับเสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บอ่าเสร็จแล้วกด exit ออกมาครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับมันจะขึ้นตัว W W ก็คือ wide นะครับเห็นไหมครับอ่าผมทดลองฟังแล้วนะครับอ่าในส่วนตัวนะครับว่าตัว wide มันจะอ่า work กว่านะครับอ่าท่านมีเครื่องก็อ่าลองไปอ่าทำดูนะครับ ลองไปปรับทำดูนะครับอ่าส่วนตัวแล้วอ่า wide ถือว่าอ่าโอเคสุดนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ